สถานการณ์สงครามยูเครน วันที่ สิบสอง ห้าพัน คนหนีนรกบนดิน อพยพจากซูมีสำเร็จ สิบสอง วันผ่านไป สงครามรัสเซียบุกยูเครนยังคงดำเนินไปอย่างดุเดือด ท่ามกลางเสียงประณามของรัฐบาลหลายประเทศ รวมทั้งประเทศเอกชนรายใหญ่จำนวนมาก ได้ใช้มาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซีย เพื่อหวังกดดันให้ประธานาธิบดี วลาดิเมียร์ ปูติน ยุติการรุกรานยูเครน หลังจากได้ประกาศสงครามรัสเซียบุกยูเครนมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเมืองราว ห้าพัน คนได้รับการอพยพออกจากเมืองซูมี ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนได้อย่างปลอดภัย หลังจากรัสเซียยุติการโจมตีชั่วคราว เพื่อเปิดทางให้อพยพประชาชนออกจากเมืองซูมีอย่างปลอดภัยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ผู้ว่าเมืองซูมีเผย การเปิดเส้นทางเพื่ออพยพประชาชนหนีสงครามอย่างปลอดภัยออกจากเมืองซูมี จะดำเนินต่อไปในวันพุธที่ เก้า มีนาคม ตามเวลาท้องถิ่น รัฐบาลรัสเซียประกาศหยุดยิงเพื่อมนุษยธรรมในหลายเมือง อีกรวมทั้งกรุงเคียฟ และเมืองมาริอูโป สหประชาชาติแถลง มีประชาชนลี้ภัยออกจากยูเครนแล้ว สอง ล้านคน ตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครน ประธานาธิบดี โจไบเดน แห่งสหรัฐ ประกาศคว่ำบาตรยุติการสั่งซื้อพลังงานทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ ถ่านหิน จากรัสเซีย ร้านแมคโดนัลด์ สตาร์บัค และบริษัทโคคาโคล่า เป็นบริษัทสัญชาติตะวันตกล่าสุดที่คว่ำบาตรตอบโต้รัสเซียบุกยูเครน ด้วยการประกาศปิดเครือข่ายร้านอาหาร ร้านกาแฟ รวมทั้งยุติการดำเนินงานในรัสเซีย เซเลนสกี ประกาศยูเครนจะไม่ยอมแพ้ และจะไม่แพ้ จะสู้ไม่ถอยจนถึงที่สุด ประธานาธิบดี โวโลดิเมียร์ ซาเลนสกี ของยูเครน ประกาศ ยูเครนจะไม่ยอมแพ้ และจะไม่แพ้ และจะสู้ไม่ถอยจนถึงที่สุด ประธานาธิบดี โวโลดิเมียร์ ซาเลนสกี ของยูเครนกล่าวต่อสภาผู้แทนราษฎรสหราชอาณาจักรผ่านวิดีโอลิงก์เมื่อวันนี้ ตามเวลาท้องถิ่น ขอให้สภาผู้แทนสหราชอาณาจักรประกาศให้รัสเซียเป็นประเทศก่อการร้าย ผู้นำยูเครนประกาศว่าเราจะสู้กับทหารรัสเซียในป่าในทุ่ง บนชายฝั่งและบนถนน ชาวยูเครนจะไม่ยอมแพ้ และจะไม่แพ้ เราจะสู้จนถึงที่สุด ในทะเลบนอากาศ เราจะสู้ไม่ถอยเพื่อแผ่นดินของเรา ไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไร คำพูดของเซเลนสกี สะท้อนคำพูดของเซอร์วินสตัน เซอร์ซิน อดีตนายกรัฐมนตรี สหราชอาณาจักรสมัยสงครามโลก เขายังเปรียบเทียบการสู้รบของยูเครนกับรัสเซีย เหมือนกับที่สหราชอาณาจักรสู้รบกับนาซี เซเลนสกีเรียกร้องซ้ำอีกครั้งขอให้ประเทศตะวันตกช่วยปกป้องน่านฟ้าของยูเครนและจากการโจมตีทางอากาศของรัสเซีย และขอให้ประเทศตะวันตกแน่ใจว่าได้ทำในสิ่งที่จำเป็นแล้วจริงๆ ผู้นำยูเครนกล่าวขอบคุณนายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสัน ของสหราชอาณาจักรสำหรับความช่วยเหลือยูเครนที่ให้มาแล้ว และขอให้ราชอาณาจักรเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียให้หนักขึ้นอีก พร้อมกับเรียกร้องทั้งสหราชอาณาจักรและประเทศตะวันตกอื่นๆ ควรต้องเดินหน้าช่วยยูเครนให้มากขึ้นกว่านี้อีก เซเลนสกียังสรุปสถานการณ์ในยูเครนล่าสุดว่ารัสเซียโจมตีในยูเครนทุกวัน ทำให้พลเรือนยูเครนเสียชีวิต และขาดแคลนอาหารและน้ำ ขณะนี้ทหารรัสเซียล้อมไว้สี่เมืองคือ คาร์คิฟ ไมโคลายิฟ เซอร์นิฮิฟ และซูมี และทั้งสี่เมืองยังไม่แตกหรือตกไปเป็นของรัสเซีย และทหารยูเครนยังสามารถรักษาเมืองสำคัญสำคัญหลายเมืองในภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครนเอาไว้ได้ ผู้นำยูเครนได้รับการยืนปรบมือจากสมาชิกสภาผู้แทนสหราชอาณาจักรสองครั้งในตอนเริ่มการแถลงและหลังจบการแถลง เซเลนสกีเป็นผู้ขอกล่าวต่อ